สวัสดีครับ ตอนนี้เฮาก็มาเที่ยวแก่งคันสูงอีกพี่น้อง มื้อนี้มางานปัจฉิมน้องแอ้มชลธิชา งานรับปริญญาจบ ม.6 น้องแอ้มพี่น้อง หรือว่างานปัจฉิม วันนี้เฮาก็มาเที่ยวแก่งคันสูงอีกเหมือนเดิม <laughs> มารองานปัจฉิมพี่น้อง งานรับปริญญาหรือว่างานจบ ม.6 ของน้องแอ้มชลธิชาพี่น้อง งานเพิ่นจะเริ่มบ่าย ประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 เฮาก็เลยมาเลาะแก่งคันสูงอีกก่อนมื้อนี้ มากินข้าวที่ร้านครัวอิ่มเอม ของน้องแอ้มชลธิชา พี่น้อง กำลังย่าง กำลังย่างลงไปแก่ง ไปเบิ่งความสวย ไปเบิ่งวิวสวยๆ แม่น้ำโขงพี่น้อง สำนักสงฆ์แก่งคันสูงพี่น้อง ผู้ใดมาแวะมาเที่ยวแก่งกะมากราบไหว้สักการะเพิ่นได้ ตอนนี้เรากำลังจะย่างลงไปแก่งคันสูง ครัวอิ่มเอม เราก็มาถึงครัวอิ่มเอมคือเก่า รูปผู้ใดเนาะ คือตาฮักแท้เนาะนี่เนาะ มาเห็นรูปลูกสาวเหมือนเดิมพี่น้อง รูปน้องแอ้มชลธิชา ติดเพ้อเจ้ออยู่หน้าร้านครัวอิ่มเอม แล้วเราก็กำลังจะย่างลงไป ย่างทางก็สันสัน สันจริงดิง <laughs> สวัสดีครับแม่ <laughs> มาอีกแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นลงไปบ่ทุกคนหรอบ่
ค่ะ พ่อมอนคะ
เพิ่นลงไปบ่ เอา
มีแม่เพิ่นมาก่อน ไปลงได้
บ่ เอาแม่เพิ่นมาแล้ว
มาฮอดแล้ว
อ๋อ ครัวอิ่มเอมยินดีต้อนรับ เราก็มาเจอคนน่ารักอยู่แล้วพี่น้อง รูปคนน่ารักน่ารัก ฮ่วมพาข้าวสาวชาวน้ำมันพี่น้อง น้องแอ้มชลธิชา มาเด้อ ผู้ใดสิมาฮ่วมพาข้าวน้องแอ้มชลธิชามื้อนี้ โอ้ย ทางกะสั่นกิ่งดิ่งพี่น้อง ทางสั่นกิ่งดิ่ง บรรยากาศแม่น้ำโขง น้ำใสใส เป็นตาลงเล่นนี่คือหยังพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน ตอนนี้เป็นตาโดดน้ำครับ วิวสวยงาม เอ้า คือจังย่างมาก่อน คือบ่ฮอด บ่ พี่สิงห์ครับ อัน พี่ชัยไปใส่ โอ้ย ครับ ไอ้พ่อเรื่อง เบิ่งบันไดสั้นคัก เออ คันเป็นหัวสักลงนี่ก็เป็น
หน้าฝนมันสิมื่นเนาะ
จักสิว่าจังได๋ละ
มันเป็นดิน
ฮะ
มันเป็นดิน
เออ มันน้ำใสๆ บ่เห็นฮอดปลาไหม
ปูนแล้ว
นี่นะปลานี่เขาเจ้ามาเอามองเอาด่างมากัดเห็นบ่
ปลาสร้อย
เออ นั่นล่ะ มื้อนั้นพ่อเป้มาสกัด เอามาดักได้บักหลายเลย
ปลาสร้อย ไปใกล้ๆ ริมน้ำ
ฮะ
ตอนไหน เดี๋ยวบอกตอนไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
โอ้ย แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ่ออุ้ม พ่ออะไรคะ
พ่ออุ้ม พ่ออุ้ม
ครับ
หมู่ 2 อยู่หมู่ 2 มาจากศรีสะเกษ
นี่ลูกชาย ลูกชายรูปหล่อ
ชื่ออะไรนะ อ๋อ สวัสดีครับ
อันนี้มือกล้อง
น้องนัท
มือกล้องเลย
มือกล้องอาชีพ
ที่ร้านขอรูปภาพไปนะ ให้คนมาขอเลย
เหรอ
สวย ถ่ายรูปสวยมาก
ไม่ใช่มือ
บอกกล้องตัวนี้ต้องถ่ายรูปสวย
ไม่ใช่ถ่ายแค่รูป ไม่ใช่แค่ถ่ายแค่กล้องธรรมดานะ เอากล้องให้ศิลปินด้วย
ไม่ใช่หล่อแต่รูปแล้วแม่ก็สวย
เออ
บอกให้แกล้งครับวันนั้นนะครับ บอกว่าเอาเลย
แกล้งน้องไง
ผมดูอยู่
เข้าไปบ้านน้องยัง
ยังค่ะ
ยังครับ
เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวเราเข้าไป
เดี๋ยว
ไปนั่งทำอะไร
ครับ
อ๋อ แม่มาเครื่องเหรอ
มารถนี่แหละ มาตั้ง
เครื่องยนต์เหมือนกัน
เหรอ
เมื่อวานซืนน่ะ ไม่ รถแม่ไม่มีเครื่อง
อ้าว ไม่มีเครื่องแล้วขับยังไงอะ
จริงๆ ถามลูกดูสิ เป็นรถไฟฟ้า
จบจากระยองไง
อ๋อ
จบจากระยอง จบจากระยอง
ก็ยาวมาเลย
ก็ยาวมาเลย
แล้วก็มาพักที่
เลาะมาเรื่อยๆ เลาะมาเรื่อยๆ
อ๋อ เที่ยวมาด้วย
เที่ยวมาด้วย
เมื่อคืนนึกว่าจะเห็นเต้นหน้าเวที
ไม่ ถ้าอยู่แถวนั้นน่ะไปอยู่แล้ว ทีนี้เราหลุดมานี่แล้วไง
แต่จริงๆ อ่ะ
ต้องมาส่งของที่ภูทับเบิก
อ๋อ
เพชรบูรณ์มัน
ก็เลยขึ้นไปนอนภูทับเบิกคืนนึง แล้วก็เลยเลาะลงมายาว
อยากรู้ว่าของอะไร ส่งบัญชา อย่าไปบอกตำรวจนะ เดี๋ยว <laughs> ไม่จับคนบอกนะ ไม่จับคนขายนะ
เนี่ย แล้วผมมาน้ำมันเยอะ
มาทุกครั้งผมลงเล่นน้ำนะ ทีนี้ไม่ได้เอาชุดมา
แม่จะมาเล่นน้ำ
เหรอ
เมื่อกี้แฝงเท้าไปแล้ว
ไม่ คือปกติอะน้ำมันเยอะ แต่ว่าวันนี้มันเหมือนน้องเขาว่าเลยตอนเขาไปแข่ง
แม่เพน
เกาะแก่ง
แม่เพน
เป็นเกาะ เป็นแก่ง
เป็นคนหาปลาด้วย
ใช่
ได้กันเยอะนะ ได้กันเยอะนะ
ผมก็ถามอยู่ว่ามีแหป่ะ เดี๋ยวผมจะไปลงจับปลาตอนเย็น ผมบอกแหเป็น
เมื่อกี้แหอยู่ข้างบ้านน่ะ
เดี๋ยวเขาก็มาเบิ่งไอ้วิวแม่น้ำโขงพี่น้อง เออน้ำใสครับ เห็นต้นโตป่า วิวแม่น้ำโขงพี่น้องผู้ใดมีโอกาสมาเที่ยวแก่งคันสูง มาเล่นน้ำแก่ง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องวิว ครัวอิ่มเอมครัวอิ่มเอมของน้องแอมชลธิชา สวยงามพี่น้องแต่ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวมากินอาหารลาบปลาคั่งไหนพี่น้อง ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้